สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เรานำท่านผู้ชมทุกท่านมาที่สนาม NSK โอลิมเปียสกี้ณกรุงเคียฟประเทศยูเครนนะครับ ชมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ อดีตแชมป์ 5 สมัยครับ พบกับเรอัล มาดริดนะครับ แชมป์ 12 สมัยนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์2ครั้งล่าสุด 2 ปีติดต่อกันเลยนะครับ ครั้งนี้พวกเขาก็ลุ้น ว่าจะได้3สมัยซ้อนติดกันหรือเปล่าครับ ซึ่งไม่มีใคร ทีมไหนที่ทำได้เลยนะครับ ดูว่าเรอัล มาดริดจะเป็นทีมแรกหรือเปล่า ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ลุ้นสมัยที่ 6 ครับ หลังจากพวกเขาได้ครั้งล่าสุดเมื่อปี 2005 เกมนั้นก็เอาชนะเอซีมิลานได้นะครับในการดวลจุดโทษ ถือว่าเกมนั้นเป็นเกม ปาฏิหาริย์ที่กรุงอิสตันบูลเลยนะครับ เอาละครับ เรามาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงของทั้ง2ทีมกันนะครับ เริ่มที่ฝั่งลิเวอร์พูลก่อนนะครับ ก็จะมี อเล็กซ์ คาริอุสครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ก็จะมีแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน เฟอร์กิล ฟานไดค์ เดยัน ลอฟเลน เทน อเล็กเซอร์ อาร์โนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น จอร์แดน เฮนเดอร์สัน เจมส์ มิลเนอร์ เจโน ไวนาดุม 3 ประสานเดน่า ซิโด มาเน่ ฟิมิโน และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับ ส่วนฝั่งเรอัล มาดริดนะครับ เคโลนาบาส เป็นผู้รักษาประตูนะครับ แผงหลังก็จะมีมาเซโล เซโร รามอส ราฟาเอล วาราน ดานิเอล คาบาคาว ตรงกลางก็จะเป็นอิสโก โทนี่ โครส ลูก้า โมดริก 3 ประสานแดนหน้าของมาดริดครับ ก็จะเป็นคริสเตียโน โรนัลโด คาริม เบนเซม่า และแกเร็ธ เบลนะครับ เอาละครับ เกมเริ่มครับ หรือว่าใครจะ เป็นฝ่ายได้แชมป์ รายการนี้ไปครองนะครับ บอลอยู่ที่ฟิมิโน ฟิมิโนโดนดักโดยวารานแกเร็ตเบล เบลไปแต่ไม่ได้ติดไวนาดุมโรเบอร์สัน โรเบอร์สันขึ้นกับหลังไวนาดุมมาเน่ชิงให้ที่ฟิมิโนฟิมิโน เลือกไป ไปต่อไม่ได้แล้ว มาดริดจะได้สวนแล้วครับโมดิชติดเฮนเดอร์สันให้มาที่สโลมาเน่มาเน่ให้ที่ซาร่า มาเน่ไหลต่อ ไม่ถึงฟิมิโน่ แฮ จะชิงบอกกันนะอ้าวปั๊มลูกนี้เป็นโทนี่ครอสได้เบนเซม่าโดนฟันได้แต่เป็นบอลของมาดริดนะครับ โรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโดให้มาที่มาเซโลมาเซโลเปิดแล้วเข้ามือคาริโอสแล้วครับ ขึ้นมาครับไวนาดุม ฟิมิโน ไหลต่อด้านซ้ายที่สโตมาเน่แต่โดนดักโดยคาบาคาว คาบาคาวให้ที่โทนี่ครอส ครอส ไปต่อให้แกเรตเบลโดน ดักโดย แอนโดรเบสันเอาครับสโตมาเน่มาเน่ ติดวารานอ้าวได้ฟาวแล้วครับ วารานไปทำฟาวใส่สโตมาเน่ ใบเหลืองแล้วครับ โอ้โหใบเหลืองตั้งแต่ต้นเกมครับราฟาเอลวาราน เล่นยากขึ้นนะครับดูกันอีกครั้งครับ มาเน่ไป ก็ฟาวจริงแล้วครับ วาราน ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับมิลเนอร์เปิด แรงแล้วก็ไม่มีใครเข้าถึงแล้วครับ เป็นลูกตั้งเตะของ เบนนะครับ กรณาบาสให้มาที่เซลลามอส อิสโก โทนี่ครอส ครอส ให้โรนัลโดไหลทะลุช่องมาเบนเซม่าเบนเซม่าไปต่อแต่ ยังได้ครับฝั่งซ้ายมาเซโล เทนนิสอาร์โนโอ้โหแต่ว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับ เจมส์มิลเนอร์ มิลเนอร์ให้ซาร่าซาร่า อาโนทันนะครับ ซาร่าไหลต่อลึกไปถึงเคลอยนาบาส20 นาทีแรกผ่านครับ ยัง 0-0 แกเรตเบล คาริมเบนเซม่าแล้วไหลต่อที่แกเรตเบลเอาครับแกเรตเบลได้แล้วครับแกเรตเบลดีดมาแล้วก็ลึกไปถึงเคลอยนา คาริอุสนะครับขอไปครับ ซามาเน่ วานาดุมไหลต่อฟิมิโน่ฟิมิโน่ไหลมาที่ซาร่าโอ้โหโดน มาดักได้ทันพอดีครับมาเซโลฟิมิโน่ให้ที่ซาร่าซาร่าไหลต่อที่ฟิมิโน่แล้วก็1-0แล้วครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โหซาร่าให้ที่ฟิมิโน่ครับ โอ้โหแล้วเป็น ประตูที่11ของโรเบโตฟิมิโน่ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้นะครับ โอ้โหบุกไปบุกมาโดนเลยครับ มาดริด คือ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ลิเวอร์พูลเป็น ฝ่าย ครองเกมได้อยู่แล้วครับดูกันอีกครั้งนะครับ โอ้โห สี่คน หลุดหมดเลยครับ ได้เฮก่อนนะครับเดอะคอป นาทีที่26ครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำครับ จากโรเบโต ฟิมิโน โทนี่ครอสนะครับมาดริดต้อง กลับมาลุยแล้วครับมาแต่เสียบอล ไวนาดุมครับคืนกลับไปที่ฟันได ไวนาดุม ซาโดมาเน่มาเน่ให้ที่ฟิมิโน ฟิมิโนออกด้านซ้ายให้โรเบอร์สันนะครับแอนดรูโรเบอร์สันโรเบอร์สันยังไงโรเบอร์สันคืนกลับไปไวนาดุมโมดิกส์มาถือว่าเข้าบอลได้ดีครับครับโมดิกส์ สายต่อที่เกเรกเบล เบล เปิดข้ามฟ้ามา มาเซโลให้ที่โรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดไป ติดอาโนโอ้โหอาโนน่าเล่นเกินเด็กจริงๆครับ มิลเนอร์ให้ซาร่า ซาร่าไหลต่อฟิมิโนฟิมิโนเลือกยิง 2-0 เลยครับโอ้โห โอ้โรเบโตฟิมิโนเอาล่ะครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูที่2ครับ โอ้โหแล้วซาร่าแอสซิสต์อีกแล้วนะครับ วันนี้ซาร่ายังไม่ยิงครับแต่ฟิมิโนซัดคนเดียวไปแล้ว2ประตูครับ โอ้โหเอาแล้วครับ น่าจะเล่นได้สบายขึ้นนะครับลิเวอร์พูล เดี๋ยวดูกันอีกครั้งนะครับ โอ้โหแต่ต้องชม คนที่ตัดบอลได้คือเทนนิสเตอร์อาร์โนนะครับโอ้โห แล้วจน ฟิมิโนยิงได้แต่ซาร่าโอ้โหถือว่า มองได้ ดีเหลือเกินครับ นี่ครับเฮลสันให้ซาร่าและซาร่าไหลแทงต่อให้กับฟิมิโน แล้ว อัดด้วยขวาครับ หมดสิทธิ์ครับเกลอนาบาส 2-0 ครับ โอ้โห มาถึงตรงนี้มาดริดต้อง เล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับต้องลุยใส่แล้วครับแบบนี้ อ้าวแล้วฟิมิโน่ ยังไงครับฟิมิโน่ ดีดมา ไม่ถึง เฮสันอ้าว เบนเซม่าครับดูเรอัล มาดริดจะโต้กลับคริสเตียโนโรนัลโด เพื่อน มีแล้วครับโอ้โหล็อกเลนตัดได้ดีครับ โอ้โหวันนี้แนวรับของลิเวอร์พูลถือว่า ยังไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ เฮเดอร์สันให้มาอาโน เจมส์มิลเนอร์ อาโนแทงต่อแล้วก็โอ้โหฟิมิโน่โอ้เกือบแฮตทริกนะครับ อาโนจ่ายดีมากครับโอ้โหดูกันอีกครั้งนะครับ เป็นกันก่อนครับ เฮนเดอร์สันมิลเนอร์ก่อนหน้านั้นมีเจมส์มิลเนอร์ด้วยนะครับ โอ้แต่ฟิมิโน่ยิงลูกนี้ หลุดเสาแรกออกไปนะครับ อิสโก้ ทดนาทีเดียวครับ ตอนนี้เรอัล มาดริดต้อง มีประตูไข่แตกมาก่อนแล้วครับก่อนจบครึ่งแรกเอาแล้วครับ ได้เตะมุมครับเรอัล มาดริด โทนี่ โครสครับ โอกาสสุดท้ายของครึ่งแรก โทนี่ โครส เปิดมาโอ้โหไม่ถึงครับแม่มงไม่ถึงนะครับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็จบครึ่งแรกครับ ลิเวอร์พูลครับนำเรอัล มาดริด2-0ครับ ได้ประตูจากโรเบโต ฟิมิโนทั้ง2ประตูเลยครับ นี่ โอ้โหดูตัวเลขครับ จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลลิเวอร์พูล เยอะกว่านะครับ57-43 โอกาสก็4ครั้งเข้ากรอบ3ครั้งเป็น2ประตูแต่เรอัล มาดริดไม่น่าเชื่อครับไม่มีโอกาสเลยครับครึ่งแรก เนี่ยเอาละครับ ต้องลุ้นกันต่อในครึ่งหลังว่า จะ เป็นอย่างไรต่อไปครับ ครึ่งหลัง มาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกนะครับ โจทย์ตอนนี้ คือเรอัล มาดริดต้อง ยิงประตูไข่แตกมาก่อนอ้าวแล้วจังหวะนี้เบนเซม่าถึงแล้วครับโอ้โห มา โอกาสทองของเรอัล มาดริดโอ้โหนี่เป็นโอกาสครั้งแรกของเรอัล มาดริดเลยนะครับโอ้โหเบนเซม่ายิงหลุดเสาสองออกไปเองครับโอ้โห โรนัลโดจ่ายดีครับแต่เบนเซม่าอาจจะ รีบยิงไปหน่อยหรือเปล่าครับโอ้โห ถ้าเข้ากรอบนี่มีสิทธิ์เป็นประตูได้เลยนะครับ นี่ครับ โอกาสครั้งแรกของทางมาดริด ฟิมิโน่ ได้ครับฟิมิโน่เปิดมาแล้วซาร่าโอ้โห นี่ก็เกือบได้ครับโอ้โห บอลหลุดเสาสองแบบ น่าเสียดายครับดูกันอีกครั้งนะครับ โอ้โห มีพื้นที่มีเวลาครับโอ้โหแต่เลือกเปิดให้ซาร่าแต่ซาร่าคือโมงดีแล้วนะครับแต่ว่าบังคับทิศทาง เพี้ยนไปนิดหน่อยครับโอ้โห โอกาส ของลิเวอร์พูลก็เกือบได้ครับ ถ้าลิเวอร์พูลได้ลูกที่3โอ้โหแทบจะกลับมายากแล้วครับทางด้านมาดริด ตอนนี้ยังแค่ 2-0 ครับ ยังมีเวลา เฮนเดอร์สัน ออกมาด้านขวาอุ้ย ไม่ล้ำหน้าครับซาร่า เลือกไปครับซาร่าเปิดมา ไม่ได้ครับกาจะให้ฟิมิโน่ เฮนเดอร์สัน เจมส์มิลเนอร์โดนดักโดยอิสโก้แต่ยังได้ครับอาโนไหลต่อด้านขวาที่ซาร่าอาโนโดนอิสโก้ตัดไปแล้วครับอิสโก้ เบนเซม่าแล้วไหลต่อด้านซ้ายอาครับคริสเตียโนโรนัลโดไปแล้วครับโรนัลโดรอเพื่อนเติมครับโรนัลโดเปิดมาฟันไว้ดักได้ครับ มิลคาบาคาวครับให้ โทนี่โครสไม่ฟาว อิสโก้อ้าว โอ้โหเป็นฝั่งลิเวอร์พูลได้ครับฟิมิโน่ ตอบส้นขึ้นมาซาร่าแล้วให้ฟิมิโน่เอาครับฟิมิโน่ ลุ้นแฮตทริกฟิมิโน่ไหลต่อมาเนี่ยโอกาสทองมาเนี่ยโอ้โหยิงไปเต็มตัว เทโรนาบาสครับโอ้โห ยัง 2-0 เท่าเดิมมาครับลิเวอร์พูลจะสวนเบนเซม่าโดนฟันไดดักแล้วครับล็อกเลน ไวนาดุม จ่ายเสียเองครับโทนี่โครสให้มาเบนเซม่าออกมาด้านขวาให้กับทางแกเร็ธเบลไปเองหนีฟันไดได้แต่ฟันไดโอ้โหไม่หลงทางครับเตะทิ้งออกไป เป็นลูกทุ่มของ เรอัล มาดริดนะครับ เปลี่ยนแล้วครับ เอานาโชลงไปแทนมาเซโลครับ อ้าวอิสโก้ ไม่รู้กันครับ อย่างที่ เรียน ท่านผู้ชมครับเคยเจอกันเมื่อปีอ้าวดูจังหวะนี้ครับฟิมิโน่โอ้โหคาร์ลนาบาส มา ไม่ยอมให้ฟิมิโน่ยิงแฮตทริกง่ายๆครับ แล้วเรอัล มาดริดจะสวนโมดริช ออกมาด้านขวาเกเรตเบล เบนเซม่าไปต่อไม่ได้ติดฟันได้เฮนเดอร์สัน เป็นมานี่นะครับส่วนเฮนเดอร์สันแล้วมาที่มานี่อีกครั้ง น่าซาร่าเล่นต่อไม่ได้ 1981 นะครับที่ลิเวอร์พูล ชิงกับมาดริดในปีนั้นแล้วก็ชนะไป 1-0 นะครับ หลังจากนั้นอีก 4 ครั้งก็เจอกัน นะครับ ก็เจอกันมาทั้งหมด 5 ครั้งลิเวอร์พูลชนะ 3 เรอัล มาดริดชนะ 2 นะครับ แต่เกมนี้ ไม่ง่ายครับมาดริดโอ้โหตอนนี้เจอสถานการณ์ที่ ถือว่าลำบากแล้วครับ เวลาก็เหลือ น้อยลงไปทุกทีแล้วดูครับ ไม่ปล่อยให้ไปถึงพื้นที่สุดท้ายครับแล้วทะลุช่องมาฟิมิโน่โอ้หลุดเดียวครับฟิมิโน่ลุ้นแฮตทริกฟิมิโน่เลือกยิงโอ้โห3-0ครับแล้วเป็นแฮตทริกของโรเบร์โตฟิมิโน่ครับโอ้โห โอ้แทบจะจบเลยหรือเปล่าครับ ถ้าจะจบเลยนะครับแบบนี้โอ้โห เวลาที่เหลือนี่มาดริดต้องยิง3ประตูเพื่อยื้อชีวิตตัวเองนะครับ โอ้โหแล้วมัน คือมาดริดต่อบอลอยู่ดีๆคือ มันไม่ไปถึงพื้นที่สุดท้ายครับ พอโดนตัดได้ลิเวอร์พูลสวนมาแล้วก็ได้ประตูครับโอ้โหนี่คือความแตกต่างในเกมนี้ครับ โอกาสน้อยอยู่แล้วครับโอ้โห ดูครับ แล้วหลุดเลยครับฟิมิโน่เลือกยิงเองดีกว่าครับเอาแฮตทริกตัวเองครับโอ้โห โอ้โห มาเน่ แล้วก็ฟิมิโน่โอ้โห วันนี้ ฟิมิโน่ยิงคนเดียวแล้วครับ3ประตูเป็นแฮตทริกของเขาไปแล้วครับ โอ้โหถอดเบลออกเลยครับเอาลูคัสวาสเกสลงไปแทนครับ นาทีที่ 78 นะครับ ฟิมิโน่ยิงให้ลิเวอร์พูลนำ 3-0 แล้วเขาก็ กดแฮตทริกไปแล้วนะครับ โหมาดริด อ่ะ ประตูไข่แตกต้องมาครับโทนี่ครอสให้ที่โรนัลโด โรนัลโดดีด เฮนเดอร์สันมงไปได้ ซาร่า ไหลทะลุช่องฟิมิโน่โอ้โหมีพื้นที่ครับฟิมิโน่ ยังไงครับฟิมิโน่ไหลให้ซาร่าให้ซาดิโอมาเน่โดนดักโดยโทนี่ครอส โอ้โห แต่ละจังหวะที่ลิเวอร์พูลสวนมาเนี่ย <laughs> ได้ลุ้นทุกครั้งเลยนะครับ ลูคัส วาสเกส อิสโก้ไหลต่อซิโอรามอสโทนี่ครอส เป็นโรนัลโดครับโรนัลโด เปิดมาก็ คาริโอสรับสบายครับโอ้วันนี้ แนวรับผู้รักษาประตูก็ไม่เจองานหนักครับวันนี้ ซาร่าออก มาให้กับ เทนเนอร์อาโนโอ้โหไปต่อได้แต่ซาร่าเก็บได้ซาร่าเปิดมาแล้วก็โอ้โหได้โมงด้วยครับทางด้านเจมส์มิลเนอร์แต่ว่าบอลหลุดเสาแรกออกไปแล้วครับ โอ้โหวันนี้อาโน ก็เป็นอีกผู้เล่นหนึ่งที่เล่นได้ดีครับวันนี้ดูครับ ซาร่าเปิดโอ้โห มิลโน่ก็เสียดายนะครับแม่ก็อยากมีชื่อตัวเองทำประตูครับ โคเวซิครับลงแทนโทนี่ครอส โอ้โห ซาร่าไหลต่อที่ฟิมิโน่โอ้โหจะ เอาลูกที่4ครับมา คาราบาสทุบออกมาได้ครับแล้วจบเกมครับลิเวอร์พูลเอาชนะเรอัล มาดริดได้3-0ครับ แน่นอนว่า Man of the Match เกมนี้น่าจะเป็นโรเบโต ฟิมิโน่ครับเพราะว่า3ประตูที่ลิเวอร์พูลได้มาฟิมิโน่ยิงหมดเลยครับ โอ้โหแต่ก็ต้องชม สถิติทั้งทีมนะครับ เพราะว่าวันนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นของเขาที่เป็นรองฝั่งมาดริดแต่ว่า ด้วยแท็กติกรูปเกมเอาชนะ มาดริดได้ครับนี่ครับชูถ้วยนะครับจอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีม 13 ปีที่รอคอยครับ ลิเวอร์พูล เถลิงบัลลังก์แชมป์ได้อีกครั้งครับสมัยที่ 6 ครับ เท่ากับว่า ฟิมิโน่ยิงในแชมเปี้ยนส์ลีก 13 ประตูนะครับผมมานัดนี้ ยิงคนเดียว 3 ประตูครับ เอาละครับ เวลาการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ